สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านหน่อยยายลินเด้อค่ะเด้อเมื่อนี้พี่น้องจ๋ายายลินมีแนวมารีวิวให้พี่ให้น้องฟังเขาเรื่องเลยค่ะยายลินได้อันนี้กล่องของใหญ่มากเอ่อ ไปซะนี่เอาไปฝากไว้ข้างบ้านให้พี่น้องฝากไว้กับเพื่อนบ้านยายลินเลิกงานมายายลินก็เลย เอ่อไปเอาเนาะค่ะเนาะ ได้อีหยังมาเนี่ยพี่น้องจ๋าก่อนที่เสียวให้พี่น้องเบิงยายลินก็อยากสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า อ่าเวลาเฮามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยของหลายๆอย่างที่เฮาอยากกินเฮาเคยกินเฮาก็ไปอัน search หาหรือว่าเข้าไปในกลุ่มหาบของขายในประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ในแต่ละอันเพจแต่ละอันที่เพิ่นขายนะเพิ่นสิมีทุกอย่างให้เฮาซื้อเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาสิซื้อมาจากเมืองไทยเลยอ่ากะกะยากพี่น้องแต่ว่าคันมีแม่ค้าเอามาขายจังซี่เฮาก็สามารถสั่งกินได้นะคะ สิ่งที่ยายลินสั่งนี่คืออีหยังบ่ติยายลินบ่ได้กินมาเป็น สิบกว่าปีแล้วพี่น้องนั่นกว่าสิบกว่าปีแล้วพี่น้องสิยี่สิบปีได้ละยายลินมักกินอีหยังบ่ติอยู่เมืองไทยเฮาหากินง่ายพี่น้องตั้งแต่มาอยู่ต่างประเทศนี่หรือว่าอยู่กรุงเทพก่อนที่สิมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศยายลินก็บ่ได้กินเด้พี่น้องแนวกินบ้านเฮามันหลายแล้วก็กินบ่ทันเนาะค่ะเนาะพอมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศในต่างแดนคิดอยากบ้านนี้น้องเล็กแล้วเมื่อเมืองไทยยายลินก็เลยสั่งให้น้องเอามาให้ก้อนหนึ่งพี่น้องค่ะเอามากินแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง บ้านนี้หากินไสกับบ่ได้โทรไปหาหมู่อยู่เมืองไทยให้ซื้อฝากมาให้เขาก็หาบ่ได้พี่น้องเขาว่ามันบ่แม่นเทศกาลของมันมันหาบ่ได้เด้อเธอว่าซั่นว่าสรุปแล้วก็เลยบ่ได้สั่งเขาบัดนี้ก็เลยมาสั่งแม่ค้าในประเทศอังกฤษเองเนาะค่ะเนาะยายลินก็เลยสิมาให้รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าสิ่งที่ยายลินสั่งคืออีหยังนะคะห่อมาอย่างดีค่ะพี่น้องคือขนมเปี๊ยะนะคะให้ยายลินเบิ่งก่อนว่าใส่อีหยัง อุ้ยพี่น้องเอ้ย ฟักล้วนไข่พะนะใส่ฟักแล้วก็ไข่เค็มนะคะ ถุงนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาเอาตีไปเป็นเงินไทยหกร้อยห้าสิบบาทนะคะหรือว่าราคาเงินปอนด์ สิบห้าปอนด์นะคะสิบห้าปอนด์ ต่อต่อหนึ่งชิ้นเดี๋ยวยายลินเบิ่งก่อนว่า เอ่อ มันครึ่งกิโลบ่ จักกำคือบ่เห็นมีบอกว่าจักกำ พี่น้องตาแซบตาแซบ เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักพะนะพี่น้องคะอันนี้ใส่ฟักล้วนนะคะ ของยายลินเอง ลูกสาวยายลินเราบ่มักกินนั่นใส่ฟัก แต่ว่ายายลินน่ะมักใส่ฟักบ้านเฮาพี่น้อง เพราะว่าเคยกินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เลยยายลินเลยติด บัดนี้มันอีหยังอีก อันนี้ก็ได้อีกก้อนหนึ่งยายลินสั่งมาสามก้อนนะคะพี่น้องค่ะสั่งมาสามก้อน สิกินให้หนำใจ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องจ๋ายายลินถืกหมอสั่งห้ามขนมหวานทุกชนิดน้ำตาล หรือว่าอีหยังที่มีรสหวานทุกชนิดนะคะเนื่องจากยายลินเป็นเบาหวานเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ห้ามพี่น้อง แต่ว่าบางครั้งบางคราวร่างกายของเฮาต้องการความหวานยายลินงดกินขนมหวานมาตั้งแต่ปีใหม่จนเท่าเดี๋ยวนี้ก็อาการก็ดีขึ้นเลือดก็บ่พุ่งน้ำตาลในเลือดก็บ่พุ่งคือแตะเก่าพี่น้อง แต่ยายลินอดบ่ได้พี่น้องจ๋ายายลินอดบ่ได้อีหลีก็เลยสั่งมากินแต่ก็สิกินพ่อพ่อเป็นพิธีเอาพี่น้องจ๋าก็สิพ่อหายอยาก ก้อนนี้ฟักล้วนไข่เอา โอ้ได้มาสองก้อนตัวนี้ฟักล้วนไข่ อันนี้แม่นอี เอ้าแม่ค่ะคือว่าสิฝากน้ำพริกมาให้โอ้นี่เด้ อันนี้แม่นอีหยังสั่น ให้ยายลินเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นแพ็คดีดีพี่น้องจ๋า กะถ้าก้อนใดเฮาเอากินก็สิต้องใส่ตู้เย็นไว้นั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าอันย่านขึ้นล่าเนาะค่ะเนาะอันนี้สิเป็นของลูกสาวของยายลินถั่วล้วน <laughs> ถั่วล้วนฝอยทองไข่ว่าสั่นพี่น้องตาแซ่บบ่คะ ค่ะนี่คือลักษณะหน้าตานะคะหน้าตาของอ่าขนมเปี๊ยะ อ่าใหญ่ไข่ทะลักค่ะกะ กะสิแซ่บของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องกะยายลินกะสิกิน สมอยากนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะตายกะตาย <laughs> แม่ค่ะบอกว่าสิฝากน้ำพริกมาให้น้ำพริกแมงดาพอดีเลยยายลินกะสิได้ห่อไปกินกับข้าวอยู่หม่องเฮ็ดงานเป็นอาหารกลางวันยายลินเนาะค่ะเนาะกับผักลวกไข่ต้มค่ะขอบคุณแม่ค่ะหลายๆค่ะพี่น้องคะทั้งหมดนี่ยายลินจ่ายไปอ่า เกือบห้าสิบปอนด์ค่ะพี่น้องถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเนาะค่ะเนาะรวมถึงค่าของแล้วก็ค่าส่งนะคะอ่าก็รอเวลาบ่โดนแต่ว่าขนมเหล่านี้นี่ของสิ่งเหล่านี้นี่เฮาจะต้องสั่งล่วงหน้านะคะแม่ค้าเพิ่นสิโพสต์ pre-order อ่ายายลินก็สั่งไว้ด้วยความโลภพี่น้องยายลินสั่งมาสามก้อน ค่ะแม่นกินเบิดสามก้อนนี่บ่เห็นยายลินลงคลิปแม่นตายนี่จากเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยยายลินเว้าหยอกซื่อๆดอกพี่น้องจ๋า ค่ะนี่คืออีกมุมหนึ่งในชีวิตต่างแดนนะคะบ่ว่าสิเป็นอาหารการกินต่างๆอ่าทางเมืองนอกนี่ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง มันแพงเฮาก็ซื้อกินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าค่าขนส่งนำเข้าก็แพงค่าครองชีพต่างๆก็แพง แม่ค้าซั่วสิขายได้ก็ต้องควักเงินเจ้าของออกไปจ่ายไปซื้อมาก่อนโชคดีถูกลูกค้าบ่โกงเงินก็ดีไปพี่น้อง แต่ว่าในกรณีการค้าขายในต่างประเทศจั่งซี้เขาเจ้าก็เสียภาษีนั่นล่ะพี่น้อง ก่อนที่เพิ่นสิส่งของมาให้ยายลินนี่ยายลินจะต้องโอนเงินเข้าบัญชีให้แม่ค้าก่อนนะคะ ดังนั้นแล้วไม่ว่าแม่ค้าหรือลูกค้ามีความเสี่ยงเท่ากัน ถ้าคุณไม่มีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะคะ แม่ค้าบางคนรับเงินไปแล้วปิดเฟซหนีก็มีเพียงแค่ยอดเงินบ่กี่บาทนะคะ อันนี้ก็คือตัดเส้นทางการทำมาหากินเจ้าของ หรือลูกค้าบางคนด้วยความที่ถืกแม่ค้าใจดีแม่ค้ายอมส่งของให้ก่อน ลูกค้าก็บ่ยอมโอนเงินให้แม่ค้าจังซี่ก็มีนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ในประเทศอังกฤษบ่อยครั้งจนแม่ค้าหลายๆท่านเอื่อมละอาบ่รู้ว่าสิไปทวงหนี้ทวงเงินกับลูกค้าได้จังใดเพราะว่าบางคนได้รับของแล้วปิดเฟซบุ๊กหนีบ่ให้แม่ค้าติดต่อได้ก็มีนะคะ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ เดี๋ยวยายลินสิมาเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อพี่ยายลินสิเอาเรื่องอัน เมียฝรั่งอัน มาเว้าพื้นเมียฝรั่งให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้านี่คันผู้ใดมาอังกฤษนี่ต้องฟังเด้อพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี หลายๆท่านที่มีลูกมีหลานมาอยู่ต่างประเทศ ฟังคลิปยายลินเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายลินสิมาแชร์ให้ฟังเรื่องอีหยังว่าติคลิปนี้โยไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะมารีวิวขนมเปี๊ยะให้ให้เบิ่งค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะยายลินสิมากินให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อแซ่บๆเบิ่งนะไข่ไข่ตุ่มๆไข่ตุ่มๆเต็มๆพี่น้องจ๋า อืม ใส่บางๆก็ประมาณ <laughs> แป้งบางๆพี่น้อง ไม่เสียดายตังค์เลยค่ะ อืมนะพี่น้องจ๋า มาค่ะพี่น้องคะกินขนมเปี๊ยะกับกาแฟกับยาลินนะคะเด้อขอบคุณขอบคุณอีกครั้งนะคะ